สวัสดีค่ะ คลิปนี้แม่หญิงเซนเซมาชวนทุกคนเรียนรู้สำนวนที่เอาไว้เตือนใจตัวเองนะคะ เพื่อให้ไปต่อได้อย่างสวยๆ มาฟังกันเลย 明日は明日の風が吹く คำว่า 風 แปลว่าลม 吹く แปลว่าลมพัด แต่ถ้าเกิดใช้คู่กับคำว่า 笛 ที่แปลว่านกหวีดนะคะ 笛を吹く แปลว่าเป่านกหวีด ส่วนคำว่า 明日 แปลว่าพรุ่งนี้ ยังไง สำนวนนี้มันสามารถใช้ได้กับในทุกๆวันที่จะทำให้เราไปต่อได้อย่างที่ไม่ต้องแบบเป็นกังวลหรือคิดอะไรที่แบบที่มันเป็นไปไม่ได้ แต่ทุกอย่างมันสามารถสร้างได้เกิดจากจิตใต้สำนึกของเรานะคะ จงปล่อยให้มันเป็นไป แล้วก็อะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิด อันนี้ถ้าเกิดจะแปลสวยๆเนาะ แต่ถ้าเกิดแปลตรงๆตามคำศัพท์ของความหมายของคำศัพท์ก็คือ วันพรุ่งนี้ก็จะเป็นลมของวันพรุ่งนี้พัดผ่านมา ฉะนั้นโฟกัสกับสิ่งที่คุณทำอยู่ณตอนนี้ แล้วก็ในปัจจุบันนะคะ ใครไม่อยากพลาดคลิปภาษาญี่ปุ่นดีๆ กดติดตามเซนเซได้ทุกช่องทางค่ะ Facebook TikTok YouTube แม่หญิงญี่ปุ่นนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณค่ะ